สวัสดีนะจ๊ะพี่น้องจ๋า วันนี้ สาวพิกุลสิพายางออกกำลังกายก่อน ก่อนมันสิค่ำค่ะพี่น้อง ตอนนี้มันก็ยังสว่างอยู่นะคะ พี่น้องค่ะ อืม กำลังจะเดิน ไปเกียวกิสกินะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ หนาวเย็นลบ เจ็ดองศาค่ะพี่น้องค่ะ หิมะก็จะมี ติดบนถนนนิดนึง แต่ก็อากาศเย็นดีค่ะพี่น้อง ซื่อๆค่ะ ความหนาวเริ่มเข้ามาเยือนแล้วนะคะ เป็นหน้าหิมะลงแล้วนะคะพี่น้องค่ะ จะมีอีกหน้าร้อนทีหนึ่งก็โน่น เดือนมีนาเมษาพุ่นเด้อค่ะพี่น้อง ต่อไปก็สิยาวด้วยหิมะนะคะ เดินเดินเดิน เก้ก็บ่อยากออกจากบ้านหรอกค่ะพี่น้องมันเย็น ถ้าอยู่ในบ้านมันก็อุ่น เพราะว่าอยู่ในบ้านมันจะมีเครื่อง เครื่องอุ่นอ่าแบตเตอรี่อุ่นในบ้านไหมคะพี่น้อง มันก็จะอุ่น เราไม่ต้องมาใส่เสื้อผ้าหนาๆเดินออกมาข้างนอก ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ผู้ลางคน เขาก็ใส่กันหนาๆ ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ จ้าพี่กุลก็ออกออกมา ออกมาอัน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 เจียวจีค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่คือเจียวจีนะคะ พี่น้องค่ะ เจียวกิสเจียวกิส เจียวสกิ ค่ะพี่น้อง ถึงแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ กำลังค่ะ แล้วก็จะจะมา แลกอันนี้นะคะ พี่น้องแลกแลก มาแลก นี่ค่ะ
Sitä
จะเอาตา
kantaa vanhat varmaan.
โย Sitten vielä uusi ja vielä vielä jo kaksi kappale. Tämä.
Siis sä haluat kolme?
Ei, tämä on äh, kaksi on.
Kaksi arpaa.
Joo, sama, sama minä voitin silloin.
Joo, se on kymmenen euroa, joo.
Joo, okei, kolme sitten. <laughs> Se haittaa.
<laughs>
<laughs>
Ei mitään muuta kuin no niin, kiitos paljon.
อ๋อ no niin kiitos moi moi นี่แหละค่ะพี่น้อง
Kiitos, moi.
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะกลับบ้านเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง นี่ ก็จะเดินกลับบ้านนะคะ อือฮึจะพามาเดิน ลุยหิมะ อันผู้ลางคนอยู่เมืองนอกอยู่บ้านบ่เคยมาก็คือสิคือสิหนาวสักตายเนาะเห็นบ่ขนาดอยู่เมืองทางเหนือซื่อๆแค่หนาวซื่อๆก็อันอันหนาวตายก็มีแหมนะแต่คันมาอยู่นี่เขาสิบ่ตายบ่พูดแล้วก็ได้ แต่ว่าพิกุลชินแล้วนะคะ เพราะว่าพิกุลอยู่ตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ หน้าหนาวเราก็ต้องทน หน้าร้อนเราก็ดีใจ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ พี่น้องเด็กอย่างหนึ่งค่ะคันหน้านอนเอ้ยหน้าร้อนอยู่นี่เด้ซ้ำหน้าหนาวเอ่อหน้าหนาวอยู่บ้านเฮาเด้ค่ะพี่น้องฟินเวอร์ไม่ร้อนค่ะ นี่ค่ะ